สวัสดีครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ วันนี้พบกับตานุ่ยแล้ววันนี้ตานุ่ยพาออกมานาครับวันนี้วันหยุด วันพืชมงคลครับ ปีหกแปด ปกติเฮาถ้าวันพืชมงคล เฮาสิ ต้องทำการแหกนาครับ เพื่อสิลงนาเตรียมตัวลงนาปี แต่ปีนี้โอ้ตานุ่ย ยากการขนาดยากขนาดพี่น้องเอ้ยใส่ข้าวนาปังไว้ ปลายเมษาว่าสิเกี่ยว ฝนลงมาครับพี่น้องรถเกี่ยวลงบ่ได้ รถเกี่ยวบ่กล้าลงครับพี่น้องเขาย่านจม ฝนดีปีนี้ครับฝนดีไปเฮ็ดนาปีเริ่มตกกล้าได้แล้วหรือสิว่านก็ต้องว่านน้ำแล้วครับว่านพงบ่ได้แล้ว ถ้าว่านแห้งก็ต้องประมาณตั้งแต่ต้นเมษาครับพี่น้อง แต่ปีกายนี้ว่านแต่ต้นเมษาเข้าเกือบตายเพื่อผลสิมาพี่น้องเอ้ย มิถุนายังบ่มาอยู่ครับปีนี้ฝนมาเร็วกว่าปกติ จังเอาเบิ้งเข้านาปังตะนุ่ยครับ นี่ครับพี่น้อง ขนขึ้นมากองไว้นี่แหละครับที่เกี่ยวใส่เครื่องตัดหญ้าตัดครับ วานนี่ ตัดฝนลงไส้อีกครับตัดตอนเช้าตอนบ่ายฝนลงไส้พี่น้องเอ้ยจมน้ำเป็ดเป็ด นี่ครับชีวิตของชาวนาพี่น้องมาเบิ้งเข้านาปังครับ โอ้ยเข้านาปังสุดยอดปีนี้ครับถือว่าสวยงามครับ นี่ครับแต่ละห่วง เสมอเดียวหมดเลยครับพี่น้อง ถ้าเกี่ยวก็น่าจะได้จากสองอุ้มครับนาประมาณไร่กับสี่สิบตารางวา คือนานาสามไร่ผมตะนุ่ยเฮ็ดสะ สองเฮ็ดสะประมาณไร่แล้วก็เฮ็ดกันคู่ใหญ่ประมาณไร่ครับ ไร่กว่า นาสามไร่ เหลืออยู่ไร่ปลายครับเฮ็ดนา ก็วิ่งไผ่ก้าลงครับพี่น้อง รถเกี่ยวกับบกล้าลงยานจมเพราะฝนเริ่มมาแล้วครับ คนค้างก็หลายอยู่ครับนาปังปีนี้ เทวน้ำดี ให้เฮ็ดนาปังเฮ็ดแล้วฝนมาเร็วกว่าปกติครับเกี่ยวบ่ทัน นี่ครับ หาเบิ่งเข้านาปังปีนี้โอ้แต่มันเกี่ยวก็จะได้อยู่สกสองอุ้มครับ บ่ถึงก็นิดหน่อยไป เพิ่งลงนาปังปีแรกพี่น้องเอ้ยคือมาเจอแบบนี้ ฝนมาเร็วครับนี่น้ำครับน้ำ เครื่องสะพายก็ตัดก็จมน้ำคือ ตัดตอนเช้าตอนบ่ายฝนตกครับบ้านนี่ ก่อนวันพืชมงคลมื้อหนึ่ง ตัด ถ้ารถเกี่ยวเขาผมมาก็เลยต้องตัดสินใจตัดครับพี่น้อง หลังจากตัดแล้วก็ จมน้ำครับฝนตกตอนบ่ายเรียบร้อยวันนี้ก็เลยมาหอบขึ้น ขึ้นคันนาไว้ครับนี่ อันนี้ตัดวานนี่ครับ หอบขึ้นคันนาไว้ให้มันแห้งจังไว้สิคนเข้าเมื่อในบ้านครับมาตาก ตากไว้ซะก่อนแล้วเนื้อนอกนั้นน่าจะ ใช้แรงงานคนของตะนุ่ยเองเกี่ยวครับผู้เดียว จักเมื่อใดสิแล้วล่ะครับเมื่อใดก็ยามมันเกี่ยวอยู่นี่ละ เฮ็ดได้ครับเข้าเลี้ยงหล่อเลี้ยงชีวิตเราก็ต้องเฮ็ดครับเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันสุดๆครับยอมแพ้บ่ได้ครับเป็นชาวนา เป็นเกษตรกรยอมแพ้บ่ได้ เข้าเหี้ยอยู่น้ำมูนี่ก็หลายครับนี่น้ำพื้นน้ำยางนี่ แดงเป้งๆอยู่ครับ นี่ครับโอ้ ห่วงเข้าครับนี่ เข้านาปังปีนี้ครับจักสิเป็นอะไรครับพี่น้องเอาละ แล้วก็ติดตามอีกครับว่าสิเป็นอะไรตอนนี้ขออนุญาตคนก็พี่น้องคนขึ้นใส่รถไว้ก่อน เดี๋ยวฝนมาตอนบ่ายสิเปียกตื้มอันในต้นแล้วค่อยมาเกี่ยวครับ นี่ครับพาเบื้องนาปังครับมันนี้นาปังโอ้ยงามงามพี่น้องปีนี้เข้านาปังสวย พันเราแตกครับ เราแตกอะไรครับนี่ งามกว่านาปีครับพี่น้อง นาปีว่างามก็บ่สู้นาปังครับ มันเป็นนาอินทรีย์ครับรถเลยบกล้าลงพี่น้องเอ้ย เขาว่ามันอ่อนโพด เขาก็เลยบกล้าลงก็เห็นอะไรเนาะเขาก็ได้ แต่นุ่ยมีรถเกี่ยวแบบ วางลายแต่ลงบ่ได้ครับเพราะว่าล้อมันน้อยครับล้อแปดนิ้วจมครับ ต้องหาล้อเล็กครับต้องหารถรุ่นล้อเล็กง่ายๆมาใส่แล้วครับ เดี๋ยวปีหน้าจังว่ากันไหมครับปีนี้พอสำนี้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่เขามาให้กำลังใจเกษตรกรครับผมโอ้ยปีนี้ หนักนักครับเมื่อเดือนพฤษภาจะเกี่ยวแล้วบ่นี่พี่น้องผู้เดียวนี่ ทั้งเกี่ยวทั้งคนครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ยังคอยติดตามตะลุยครับผม ขอบคุณมากผมสวัสดีครับ